ทำไมเจ้าถึงไม่ฆ่าเจ้าเดรัจฉานนั่นทำไมไม่ยอมฆ่ามัน คุณชายจางคู่มั่นของท่านถูกทำร้ายแบบนี้ท่านควรจะระบายความโกรธใส่นางอย่างนั้นหรือทำอย่างอื่นไม่เป็นหรือยังไงกัน ย่อ ข้าเสียใจจริงๆในตอนนั้นทำไมถึงไม่ได้ฆ่าเจ้าเดรัจฉานนั่นทำไมถึงกลับปล่อยให้มันรอดชีวิตอยู่แบบนี้ เอ๊ะ จางหลางระงับอารมณ์ก่อนเถอะ ข้าจะไปหาท่านพ่อ เมืองนู่เจียงเรือนผู้ว่าการ เขียนได้ดีมากนับว่ามีความสามารถจริงๆไม่เหมือนกับชายหนุ่มทั่วไปที่จะมาเขียนได้เลยหลายกาจมากท่านพ่อหนังสือเล่มนี้มัน เจ้าคิดอยากใช้ข้าออกรายงานต้องห้ามหนังสือนี่นะหรือ ใช่ขอรับท่านพ่อหนังสือเล่มนี้น่าเจ้าเคยได้ยินปิดต้องห้ามหนังสือที่ได้รับความนิยมหรือเปล่าข้าน่ะปิดหนังสือได้แต่นั่นก็จะทำให้หนังสือได้รับความนิยมกว่าเดิมหรือเปล่านะ หากสังหารเสินหลางได้ก็จะสามารถทำลายต้นตอของหนังสือนี่ได้เช่นกันถ้าหากอยากจะให้เขาตายก็มีแต่ต้องทำลายเรือนขุนนางเสวียนวู่ หรือว่าท่านจะปล่อยให้เจ้าเดรัจฉานได้ใช้หนังสือนี่ทำลายชื่อเสียงของสวีเซียนเซียนน่าเช่นนี้ตระกูลจางของเราก็ไม่ใช่ตัวตลกหรอกเหรอ แล้วยังไงล่ะข้าจางชงเป็นเพียงแค่คมมีดของกษัตริย์เป็นข้าราชการที่โหดเหี้ยมซึ่งข้าไม่ได้ต้องการเป็นข้าราชการที่มีชื่อเสียงตลอดไปชื่อเสียงน่าไม่มีประโยชน์อะไรต่อข้าเสียด้วยซ้ำจงจำไว้พวกเราน่ามีเป้าหมายแค่อย่างเดียวนั่นก็คือการเอาชนะเรือนขุนนางเสวียนวู่ทำให้ตระกูลร่ำรวยนับร้อยปีอย่างเขาต้องสูญสลาย ข้าทราบแล้วท่านพ่อ ทำงานแต่งให้สวยงามซะเถอะงานแต่งงานนั้นน่ะสำหรับเราแล้วจะกลายเป็นงานที่ใหญ่จะใช้โจมตีเรือนขุนนางเสวียนวู่พยายามรักษาสายตาให้สูงเข้าไว้อย่าไปพัวพันกับเสินหลางมากนักจงจำไว้เป้าหมายเจ้าคือขุนนางเสวียนวู่โพ่ขอรับท่านพ่อ เจ้าทำร้ายสวีเซียนเซียนงั้นหรือเอ๊ะท่านพ่อเดาได้อย่างนั้นหรือเจ้าเนี่ยนะรีบกลับไปดูแลนางให้ดีๆซะไป ลูกหน้าตามืดมัวไปหน่อยขอรับ ตราบใดที่กำจัดขุนนางเสวียนวู่โพ่ได้ท่านพ่อก็จะได้ยกบำเพ็ญสูงส่งใต้ล่าก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้อีกและตระกูลสวีที่สนับสนุนเงินทองก็ยังจำเป็นอยู่ตอนนี้วิธีนี้เท่านั้นที่จะใช้ต่อต้านศัตรูนี่แหละตอนนี้เราทำได้แค่ต้องปล่อยเรื่องเซินหลางไปก่อนเราต้องพยายามหาหนทางกำจัดเรือนขุนนางเสวียนวู่ให้ได้นี่แหละคือเรื่องที่สำคัญ ภายในเรือนขุนนางเสวียนวู่โพ่ ภรรยาข้าเห็นไหมว่าข้าทำงานหนักแค่ไหน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรชื่อศัตรูบนกำแพงเพิ่มขึ้นแทนที่จะลดนะสิ ไม่ง่ายเลยนะกว่าจะฆ่าเทียนถึงตอนนี้มีเพิ่มมา2ซะแล้ว เมื่อไหร่หนอความยุติธรรมจะหมดสิ้นไปเสียที เมื่อไหร่กันนะที่ความแค้นของข้าจะได้ยุติ สิ้นสุดลงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสักที ศัตรูของสามีก็คือศัตรูของข้านะ ภรรยาข้าเจ้าอย่าทำแบบนี้สิ หากมีศึกลักเข้ามาด้วยข้าไม่คิดจะยอมแพ้เลยนะนั่น แต่ค่ำคืนนี้เป็นงานเลี้ยงมั่นหมาย ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่งานเลี้ยงทางการ แต่เป็นการซักซ้อมน่าจะมีการโจมตีมายังเรือนขุนนางเสวียนมู่แน่ๆ พอถึงเวลานั้นใครที่กล้าหาเรื่องก็ต้องตายสถานเดียว ข้าจะทำให้พวกเขาต้องได้ชดใช้ คุณชายท่านขุนนางอยากจะพบท่านข้า เอ๋ได้ ถึงแม้เซินหลางจะมั่นใจค่อนข้างมาก แต่ขุนนางเสวียนวู่กลับรู้สึกราวกับถูกขุนเขากดดันอย่างหนัก ท่านพ่อตาหลางเอ๋อมาแล้วหรือ มี3คนที่เขาคิดไม่ถึงก็คือแขกที่เชิญจะมายังเรือนจางจิ้นเสียด้วยนี่สิ คนแรกก็คือถังไทยที่เป็นบุตรชายคนโตของขุนนางเหนือจินไห่ จินไห่กับข้าเสวียนวู่นับว่ามีความขัดแย้งกัน นี่ถือเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของขุนนางเก่าแก่ แต่เขากลับยืนเข้าคู่อีกฝ่ายเขียนชัดๆว่าต้องการเมินเฉยเล่า คนที่สองจะเป็นกลุ่มนางกงผิง คุณชายสองคุณนางเจิ้นเป่ยโห นางกงผิงซ้ายมือ นางกงโอ้ขวามือ ขุนนางยศโหอย่างเจิ้นเป่ยโหเป็นฝ่ายที่มีชื่อเสียงค่อนข้างมาก มีทัพเหนือทัพใหญ่อยู่ใต้อานัตและเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงเป็นกึ่งกลางระหว่างสองฝ่าย แต่ก็ได้ยอมรับกฎของขุนนางใหม่ทันที ซึ่งตอนนี้เขาได้ส่งลูกชายสองคนไปเข้าร่วมงานมั่นของจางจิ้น แขกส่วนที่3คือแขกที่ขุนนางเสวียนวู่โพ่แทบไม่อยากจะเจอ ผู้ส่งสารของหยินย่วนหุย หยินย่วนหุยเป็นหนึ่งในแหล่งเงินทุนขนาดใหญ่ของราชวงศ์เหยียนที่ถือครองความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจมากว่านับสิบแว่นแคว้น ในช่วงเวลา100 ปีที่ผ่านมา หยินย่วนหุยมักจะมีความใกล้ชิดกับขุนนางค่อนข้างมาก แต่ตอนนี้พวกเขาต้องการเข้าร่วมกับงานแต่งของจางจิ้นเป็นอย่างมาก และก็ยังเป็นส่วนกุญแจสำคัญ หยินย่วนหุยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของขุนนางจวนเสวียนวู่นั่นเอง สถานการณ์เช่นนี้นี่แหละ หลังปัจจุบันขุนนางเสวียนวู่น่ะถูกกดดันจากทุกทิศทุกทางมากนัก ตัวข้าน่ะเหนื่อยใจมากจริงๆ ทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้าเริ่มกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าจินจั่วสามารถสัมผัสได้ถึง ว่าจะมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่รอที่จะจัดการกับเราอยู่แน่ๆ หลังจางจิ้งกับสวีเซียนเซียนจะมั่นหมายกัน เจ้าไม่ต้องไปงานนั่นหรอกนะ แหมท่านพ่อตาไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ข้ารู้ดีว่าจางฉงต้องการจะทำอะไร เอ๊ะ สำหรับข้ากินนอนอย่างสบายใจใช้ชีวิตสบายๆอย่างมีเกียรติก็พอแล้วข้าน่ะรู้ดีว่าจางฉงจะมองข้าอยู่ในตำแหน่งไหนและข้าคิดจะทำยังไงเพื่อที่จะจัดการให้ขุนนางเสวียนวู่โพ่ต้องดับสูญเสียตายซากเพราะงั้นข้าถึงได้มองเขาทะลุปูโป่งยังไงล่ะ หลางเอ๋อเจ้าช่วยพูดดีๆหน่อย เสวียนวู่กลัวอะไรมากที่สุดอย่างแรกคือความโดดเดี่ยวและโลกคือศัตรู นี่คือเสวียนวู่ทางหลันซานได้ยอมจำนนต่อข้อตกลงใหม่แล้ว ทางจินไห่ได้ร่วมมือกับข้อตกลงใหม่เพื่อฆ่าเรา และตลอดมาสิ่งที่เราสามารถพึ่งพาได้ก็คือซินเป่ยโฮ และด้วยวิธีการนี้เสวียนวู่จะกลายเป็นขุนนางทหารผ่านศึกที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลเทียนหนานและเราอยู่ตามลำพังท่ามกลางแสงแดดของนโยบายใหม่ของกษัตริย์แผนการที่จางฉงวางไว้ล่วงหน้าหมดแล้วแต่เรือนขุนนางของข้าเองก็ไม่ได้มีการโต้กลับแต่อย่างใด ท่านพ่อตาเคล็ดลับที่จางฉงนั้นใช้คือสิ่งนี้ เขาอยากให้พวกเรานำทรัพยากรทั้งหมดเข้ามาอยู่ในหัวมุมขุนนางเจิ้นเป่ยโหและคิดอยากจะใช้พวกเราทุ่มสุดความสามารถยกอำนาจให้เจิ้นเป่ยโห ไม่ว่าศัตรูคิดอยากจะให้พวกเราทำอะไรพวกเราก็ไม่ยอมให้จางเป่ยโหได้ไปง่ายๆหรอกด้วยเหตุการณ์นี้ก้าวต่อไปของจางฉงก็คือหาทางบ่อนทำลายด้านการเงินของเราเนื่องจากพวกเราได้ติดหนี้เทียนเหวยหุ้ยมีลายลักษณ์อักษรและมีตัวเลขที่มากพอถ้าหากเราไม่อาจชำระหนี้ได้ผลกระทบที่ตามมาแทบไม่ต้องคิดเลย หลังจากเสร็จ29แผนการถ้าหากข้าเป็นจางฉงแล้วก็ข้าจะใช้ท่าที่3สังหารซะนั่นก็คือข้อพิพาทของเกาะจินซานกวาดล้างเรือนขุนนางเสวียนวู่โพ่ให้จบสิ้น เอ๊ะ ถ้าหากข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ราชาต้องออกคำสั่งมาแน่และจะกำหนดว่าใครคือเจ้าของเกาะจินซานจางฉงกับจูหลงอาจจะวางแผนโต้เถียงกันเรื่องเกาะจินซานมานานกว่าครึ่งปีพวกเราน่าจะสูญเสียเกาะจินซานไปซึ่งมีเค้าโครงว่าอาจจะเป็นจริงเอาได้ เราอาจจะสูญเสียตำแหน่งเกาะจินซานและเจ้าหนี้เราก็อาจจะเรียกร้องหลักประกันที่เราไม่อาจชำระเงินได้และเรื่องการจำนองของเกาะหวังหยารายได้เกลือสินเธาว์ที่เกาะมีสัดส่วนอยู่ราวๆ6ส่วนนับเป็นรายได้ประจำทุกปีของเรือนขุนนางถ้าหากเจ้าหนี้ได้ขอร้องต่อหน้าท่านราชาเกี่ยวกับเกาะวังหยาแล้วแล้วก็พวกเราจะเป็นเช่นไร เรื่องนี้ถ้าหากถูกดำเนินการไปแล้วห่วงโซ่เงินทองของขุนนางอย่างเราอาจจะพังทลายลงและพวกเราจะทำได้เพียงยกเลิกกองทัพกับขายที่ดิน เมื่อถึงเวลาที่ขุนนางเสวียนวู่โพ่จะไม่มีกองทัพก็เหมือนหมาป่าที่ไร้กรงเล็บเหมือนกับเนื้อที่ลอยอยู่บนเขียงที่จะถูกเชือดได้ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วกุญแจสำคัญระหว่างชัยชนะของเรากับจางฉงจะเป็นเรื่องข้อพิพาทของเกาะจินซานนี่แหละครับหากสูญเสียเกาะจินซานก็จะสูญเสียเกาะวังหยาสูญเสียกองกำลังทหารสุดท้ายจะสูญเสียพื้นที่ผืนดิน แต่ถ้าหากยึดเกาะจินซานมาได้เราจะได้รับชัยชนะทั้งหมดไม่ว่าจะในแง่ของกองทัพก็จะขยับขยายจนกล้าแกร่งมากขึ้น ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่คือกุญแจสู่ความก้าวหน้าของตระกูลจีนของเรานี่เองช่างเปิดหัวเราได้เยอะจริงๆแค่รู้ข้อมูลแค่นี้ก็สามารถวิเคราะห์ได้ขนาดนี้เลยหรือนี่บนโลกใบนี้จะมีคนฉลาดแบบนี้อยู่อีกเหรอ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่ากุญแจที่สำคัญก็คือเกาะจินซานแต่เกาะจินซานจะเป็นข้อพิพาทข้อแรกที่พวกเรากำลังเผชิญหน้าไม่ใช่แค่ขุนนางจินไหเท่านั้นยังมีพวกจางฉงจู่หลงและบางทีอาจจะมีกษัตริย์ที่แฝงอยู่เบื้องหลังพวกเขาก็ได้ พวกเราจะต้องเตรียมรับมือกับกองทัพขนาดใหญ่แล้วล่ะข้อพิพาทเกาะจินซานข้ายังมีจุด2จุดที่ยังไม่กระจ่างแต่ถ้าหากผ่าน2จุดนี้ได้พวกเราจะได้รับชัยชนะแน่นอนหลางเอ๋อเจ้าไม่น่ามาที่บ้านเราเลยนะมันดูไม่เหมาะเลยเจ้าน่าจะไปอยู่ข้างกายพวกจักรพรรดิเสียมากกว่าไม่ต้องหรอกครับมู่หลานน่าเป็นถึงราชินีข้าเชียวนะราชินีบนเตียงและใต้เตียงแย่แล้วเกือบลืมแล้วลืมไปว่าคนที่ข้าพูดอยู่เป็นท่านพ่อตา ท่านพ่อตาท่านปู่ปีนั้นยืมเงินมามากเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอครับบิดาข้าในตอนนั้นจ้างทหารนับ 3,000 นายมาหนึ่งกองทัพและเรือรบหลังจากนั้นทัพก็พินาศจนหมดสิ้นกองทหารรับจ้าง 3,000 นายและหนึ่งเรือนี่อดีตเจ้าขุนนางเขาคิดอะไรอยู่กันแน่แคว้นเล็กๆไม่ใช่รับผิดชอบเรื่องต่างๆอยู่แล้วหรอกหรือนี่ท่านขุนนางเล่นแบบนี้ได้จริงดิไม่แปลกใจเลยที่จินจั่วที่เป็นขุนนางต่ออีกทีต้องมาประหยัดนับ20 ปีที่แท้ก็ต้องชำระหนี้ก้อนนั้น หลางเอ๋อพองั้นนี่นะเรื่องงานมั่นข้ากังวลว่าเจ้าอาจจะถูกเล่นงานเอาได้ต่อให้เจ้าจะเก่งขนาดไหนแต่ก็ยังยากที่จะต่อกรกับผู้คนที่เป็นศัตรูที่อยู่ในห้องนั้นพวกเขาคิดจะสู้กับข้างั้นหรือ ก็ไม่แน่เสมอไปหรอกงานข้าก็วางใจได้แล้วล่ะ ถ้าหากคืนนี้เรื่องงานเลี้ยงมั่นหมายข้าไม่อาจเอาชนะพวกเขาได้แล้วก็คนอื่นๆก็จะคิดว่าสกุลจีนของเราข่มเหงรังแกคนได้ง่ายแล้วนะสิอีกอย่างไม่รู้เพราะอะไรแต่ข้ากลับตื่นเต้นจริงๆข้าล่ะอยากจะขยับมือไปนู่นไปนี่ชะมัดเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 จริงสิท่านพ่อตาอีกเดี๋ยวน่าจะมีคนมาเยี่ยมเยือนท่านราวๆ3 ใน 4ชั่วยามนะไม่ว่าเขาจะพูดอะไรท่านก็แค่พยักหน้าเห็นด้วยให้ในใจเขาเกิดการลำพองใจก็พอ นี่เขาคิดว่าตัวเองเป็นเทพหรือไงทำนายวางแผนคำนวณได้มากขนาดนี้ขนาดเวลาก็ยังคำนวณได้3ชั่วยามผ่านไป นายท่านแขกจากเปิงฟางมาเยือนขอรับหยินย่วนหุ้ยมาจริงๆด้วยนี่ไม่คาดแม้กระทั่งเวลา ทุกอย่างล้วนตรงตามที่เซินหลานคิดทูตจากหยินหยวนได้มาเยือนจริงๆทางทูตของหยินหยวนได้บอกกับท่านขุนนางว่าตัวเองจะเข้าร่วมงานเลี้ยงมั่นหมายของจางจิ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ได้บอกว่าสถานะของตัวเองที่มีต่อขุนนางจะไม่เปลี่ยนไป มีข้าราชบริพารหลายสิบคนในราชวังใต้เหยียน และเหล่าขุนนางหัวเก่าที่ถูกเนรเทศไปมากนัก พวกเราน่าให้ความสนใจต่ออุปนิสัยที่อยู่ในใจคนมานาน อย่างไรพวกเราก็ไม่เปลี่ยนความตั้งใจแต่เดิมอย่างแน่นอนคิดจะไปเข้าร่วมงานมั่นจางจิ้นมาหลอกข้าสินะเจ้าบ้าเอ้ย แต่เซินหลางพูดมาก็ถูก ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรก็แค่ตอบเห็นด้วยไปให้หมด ได้ได้ได้ณงานเลี้ยงมั่นหมายจางจิ้นและสวีเซียนเซียน ปากทางเข้าสู่งานเลี้ยง คนคนนั้นหล่อจัง เขาเป็นใครน่า เขาน่าจะเป็นสกุลจินนะ เขาน่าจะเป็นเสินหลาง โอ้เสินหลางหล่อมากฮึแค่แต่งตัวเล็กน้อยข้าก็กลายเป็นชายที่สวีเซียนเซียนจะไม่มีวันได้แตะต้อง เรื่องข้ากับนางได้วาดเป็นสัญลักษณ์ทิ้งไว้หมดแล้ว ท่านสามีวันนี้ท่านดึงดูดความสนใจของพวกผู้ชายที่ต้อนรับได้หมดเลยนะ ข้ารู้ว่าข้าหล่อแต่การที่ข้าหล่อจะยกให้เจ้าดูยิ่งใหญ่กว่าเดิม ไม่ต้องห่วงไปรูปลักษณ์เจ้าก็คู่ควรกับข้ามากนัก อย่าได้อายตัวเองสู้ออกมาแสดงโฉมสาวงามอันดับหนึ่งในใต้ล่าให้เห็นเถอะ เอ๊ะจินมู่หลานสวยมาก ได้ไม่ต้องไปท่านสามีข้าจะสนับสนุนท่านไม่ให้ท่านต้องเสียหน้าแน่นอน นี่ข้านึกว่าเหงจางชุนหัวเลยนะเนี่ย มันไม่ใช่หนังใช่ไหม คุณหนูแห่งเรือนขุนนางเสวียนบู่พ่อจินมู่หลานและคุณชายเสินหลางมาถึงแล้ว จ้องมองแบบนี้มีสายตาเกลียดชังซะด้วย ท่านหลางในที่สุดบ่าวก็ได้เจอท่านเสียที โอ้ มาแล้วเหรอ